ถนนสมาร์ทแห่งแรกของโลก ตั้งอยู่ที่ลอนดอน ถนนเส้นนี้อยู่ไม่ไกลจากเวสต์เอนด์ในลอนดอน และมันได้กลายเป็นถนนสมาร์ทแห่งแรกของโลก Bird Street ในลอนดอน เป็นถนนที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้า และมีม้านั่งฟอกอากาศ กระเบื้องที่มาพร้อมกับล้อตุนกำลังขนาดเล็กจะผลิตไฟฟ้าเมื่อมีผู้เหยียบลงบนกระเบื้อง น้ำหนักของพวกเขาจะผลิตแรงกดที่จะหมุนวงล้อ ซึ่งจะแปลงพลังงานจลน์เป็นพลังงานไฟฟ้า ผ่านการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้า กระเบื้องแต่ละแผ่นจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ห้า วัตต์ เพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้กับไฟส่องถนน ลำโพง และเครื่องส่งสัญญาณบลูทูธ ม้านั่ง Clear Air ได้ถูกติดตั้งที่ปลายด้านหนึ่งของถนน และทำหน้าที่กรองก๊าซต่างๆ อย่างเช่น ไนโตรเจนไดออกไซด์ และอนุภาคอื่นๆ จากนั้นก็จะมอบอากาศที่สะอาดสดชื่น พร้อมพื้นที่นั่งพักผ่อนสำหรับผู้คน กระเบื้องชนิดนี้ยังถูกติดตั้งในสนามบินฮีทโธรว์และสนามฟุตบอลในบราซิลและไนจีเรีย